สับศอกซ้ายโอ้โห เต็มเต็มลูกนี้ปลายเท้าที่ปลายคางหายใจไม่ทั่วท้อง
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูคู่แรกของรายการครับแต่ว่าคู่แรกที่ทรหดอดทนแล้วก็ฝีไม้ลายมือดีทุกกันทั้งคู่119 ปอนด์ครับ16 กรกฎาคม 2560 กางเกงสีแดงนี่สายมือครับวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์นักชกจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนอายุ 19 ปีที่หันหลังนี่ครับพบกับชินราชเกียรติฟูเฟื่องนักชกจากแดนใต้ครับอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีอายุมากกว่า3 ปีครับกางเกงสีน้ำเงินเป็นมวยคนละกาดคนละเชิงครับเป็นมวยซ้ายครับวันมีชัยจะเป็นมีวันมีชัยของเขาหรือเปล่าเมื่อ7 ปีที่แล้วจับตาดูครับเป็นมวยฝีมือเป็นมวยซ้ายขณะที่ชินราชนี่เป็นมวยไฟเตอร์ครับ แล้วก็มาชกมวยไทย7สีในครั้งแรกครั้งนั้นด้วยแล้วก็3ไฟต์หลังก่อนที่จะมาเจอกันเนี่ยชนะน็อกทั้ง3ครั้งเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับแม่ความมุ่งมั่นที่จะแจ้งเกิดแล้วครับไปอำเภอแจ้งเกิดให้กับทางด้านของชินราชเดินเข้ามาวันมีชัยนี่แม่เจ้าของถิ่นแบบมวยเจ้าถิ่นแล้วครับอ้าวชินราชเดินเข้ามาถีบไว้ก่อน หาจังหวะครับยังดูฉันดูเชิงกันอยู่นี่จะให้จะเตะล่างขึ้นบนซับศอกแน่ลงล่างขึ้นบนโดนสับศอกสวนเลยครับศอกของชินราชโอ้โหปลายยก3มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ นี่ครับศอกลูกนี้ ปักเข้าไปเต็มลำตัวไม่เบาครับนักชกจากแดนใต้ครับชินราชโดนเหมือนกันกลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่าน ก็ถือว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะสูสีคู่ขี้กันนะครับ โดยที่ชินราชนั้นเป็นมวยเดินเดินมวนทะลุจริงๆวันมีชัยเป็นมวยซ้ายดักจังหวะซ้ายนี่แหละครับเดินแล้วครับชินราชเดินแทงเข่าโต้แล้ววันมีชัยโต้โอ้โหโดนสับศอกอ้าวมาแล้วครับซ้ายกับขวาคุณมีศอกแล้วผมก็ศอกเหมือนกันศอกขวากับศอกซ้ายแม่ใครจะ ขวานใครจะหนักกว่ากันครับ ขวานบินไม่บินไม่รู้เดินเดินตลอดครับชินราชเดินเข้ามาศอกขวาแล้วก็สับศอกซ้ายแม่กะเอาให้ร่วงเลยครับวันมีชัยต้อง รับบทหนักแล้วโดนหลายศอกแล้วครับแต่ว่ายังกินอะไรเข้ามากินว่านเหนียวครับยังไม่มีแผลแตกเอา ค้ำแล้วก็แทงโอ้ตีไม่ได้ก็แทงครับชินราชเดินเดินเข้ามาหาจะแทงอีกแล้วสับศอกงัดศอกโอ้โหวันมีชัยนี่จะกินเยอะครับกินไม่ได้กินข้าวครับกินศอกเข้าไปแต่ว่าจังหวะฝีมือครับจังหวะฝีมือถีบซ้ายถีบขวาแล้วก็ ศอกอีกแล้วโอ้โหจอมศอกจากสุราษฎร์ธานีจริงๆครับแม่ชินราชมา โอ้โหสุดท้ายหมดยกครับแม่ศอกเขากับ สายฝีมือใครจะได้รับการชูมือสุดท้าย ไปนี่ครับวันมีชัยได้รับการชูมือไปครับ โอ้โหมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ นี่นะครับเดินแทงเข่าเสียบเข้าไป หลายดอกครับที่ออกอาวุธได้แต่ว่าชินราชนี่แกศอกดีจริงๆครับแต่ละดอกนี่แม่เป๊ะๆเลยครับโอ้ยแลกอาวุธกันสุดๆจริงๆนี่คู่แรกของรายการเมื่อ6 ปีที่แล้วครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ